ส่วนข่าวต่อไปนี้จะสร้างกำลังใจได้อย่างดีทีเดียวค่ะเขาบอกว่าคนเราล้มได้แต่ลุกเองได้และความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไปดูสาวแกร่งหัวใจเพชรคนนี้เธอคือสาวจากเคนยาค่ะไฮวอน เกตติชนะคะซึ่งเธอคลานทำไมนี่คือการแข่งขันมาราธอนค่ะในรายการออสตินมาราธอนที่สหรัฐเธอล้มแล้วอีก50 เมตรสุดท้ายเขาบอกว่าร่างเธอกำลังจะแตกแต่เธอปฏิเสธการนั่งวีลแชร์เข้าเส้นชัย เธอหยุดพักหลายครั้งทีมแพทย์เข้าใกล้แต่เธอบอกอย่าแตะตัวเธอเพราะนั่นหมายถึงเธอจะต้องหมดสิทธิ์ในการแข่งขันเธอจึงขอคลานเข้าเส้นชัยท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนที่มาชมการแข่งขันมากมาย
แต่ยืนไม่ได้เหรอ
เจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันค่ะผู้อำนวยการจัดการแข่งขันบอกว่า 43 ปีที่อยู่ในวงการวิ่งมาราธอนไม่เคยเจอสักครั้งเดียวที่การเข้าเส้นชัยจะกล้าหาญได้ขนาดนี้ดูนะคะเขาบอกว่าสายตาของเธอจับจ้องไปที่เป้าหมายสายตาของเธอจับจ้องไปที่เส้นชัย
ดูแววตา
จะทำได้หรือไม่สาวจากเคนยาท้ายที่สุดเธอเข้าเส้นชัยได้สำเร็จ
เอาแล้ว คือยืนไม่ได้
ท่ามกลางเสียงเชียร์และความซาบซึ้งของกองเชียร์ทั้งหมดนะคะหลังจากเข้าเส้นชัยเธอก็ยิ้มออกมาได้ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มและทางผู้จัดการแข่งขันก็บอกว่าเราจะขอมีรางวัลพิเศษเราจะมีเงินรางวัลพิเศษมอบให้กับสาวหัวใจแกร่งจากเคนยาคนนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจอีกหนึ่งกำลังใจดีๆสำหรับใครที่ล้มแล้วล้มได้ก็ลุกได้
และนี่ขนาดลุกไม่ขึ้นด้วยนะคือขาสั่นจนไม่มีแรงแต่ขอคลาน
ยังคลาน สุด